สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Valheim ใน part ที่ 3 นะครับ ซึ่งหลังจาก part ที่แล้วเนี่ย หลังจากที่เราฆ่าอิกเทียเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้ไปฟาร์มมานะครับ เรียกได้ว่าฟาร์มแบบหูดับตับไหม้กันเลยทีเดียว จากตัวเปล่านี่กลายเป็นเต็มยศเลยนะครับทุกคน และที่สำคัญมากกว่าชุดของผมนั่นก็คือดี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  โอ้ดูนั่นสิทุกคนนั่นมันบ้านนี่นะ โอ้โหช่างเป็นบ้านที่ดูมีสง่าราคีจริงๆเลย ไหนลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ ว่านี่บ้านใครเนี่ย โอ้โหต้องนั่งย่องดูนะครับ โอ้ย นี่บ้านหรืออะไรวะเนี่ย เต็มไปด้วยของเก็บ แล้วก็เตียงนอน <laughs> เตียงนอนแบบยุงกัด โอ้โห โอ้ยจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่บ้านหรอกนะทุกคน นี่คือโรงเก็บของนะ ส่วนบ้านก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ ยังกากเหมือนเดิม เฮ้ย แต่ว่าตอนเนี้ยผมกะจะมาใช้ที่นี่เป็นที่อยู่หลักของผมแล้วนะ ก็คือที่นอนก็เอาแค่เนี้ยแหละครับ เอาแค่แบบ นอนตื่นมาแล้วกลายเป็นตอนเช้าก็พออะไรแบบเนี้ย ส่วนบ้านตรงนู้น บางทีผมอาจจะโละมันทิ้งในสักวันหนึ่งอะแต่ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ดูต่างหน้านะครับ แบบว่า โอ้โห นี่คือบ้านเก่าของเราสินะ บ้านเก่าเมื่อเรายังกาก เฮ้ย โอเคนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าผมมาทำอะไรใน part นี้นะครับ หลังจาก part ที่แล้วใช่ไหม ก็ฆ่าอิกเทียไปอย่างที่บอกนั่นแหละ แล้วผมก็ ไปสำรวจโลกมานะครับ ก็ได้เจอกับป่าดำแล้ว แต่ว่าที่เราเจออ่ะมันไม่ได้มีแค่ป่าดำครับทุกคน มันมี dungeon ด้วยเว้ย เอ้ย ลงดันว่ะ ดันมาดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาทัน ก็คือวันนี้เราจะไปลง dungeon นั่นแหละ โอเค จบคำอธิบาย ก่อนจะไปลง dungeon เราต้องเตรียมอาหารให้พร้อมก่อนนะ น้องๆหนูๆเด็กดีเด็กดี เราจะย่างทุกอย่างที่เรามีไปเลย โอ้ย อาวุธผมก็หอกด้วยนะ ดูดิโคตรเท่ฮิยาฮูฮูอาฮูอาฮูสปาร์ตาพวกเราคือชาวสปาร์ตัน เย่ ย่างอาหารเลย โอเค เดี๋ยวเราเตรียมของกันก่อนนะครับ พอเตรียมของเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปบุก dungeon กันเลยนะ ไว้เจอกันตอนบุกแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เตรียมของเท่าที่ผมมีหมดทุกอย่างแล้วนะ ก็คือพร้อมบุกเลยนะครับ ตอนเนี้ยผมมีอาวุธที่พกติดตัวไปอยู่ 3 อาวุธนะครับ ก็คือหอก มีดแล้วก็ธนูนะครับ แล้วก็มีโล่อันนึง แต่ก็ไม่นับว่าเป็นอาวุธหรอก มีคบไฟด้วย คบไฟ2อัน อ่ะดูเลยเนี่ย อาหารก็มีอยู่3รูปแบบนะครับ รูปแบบเดิมๆ เพราะว่ามีแค่นี้แหละ ก็เอาไปแค่นี้แหละครับ จากนั้นก็ ไปหา dungeon กันเลยทุกคนเว้อ แล้วรู้ไหม dungeon มาอยู่ใกล้บ้านมากเลยนะ เนี่ย ตรงเนี้ย โคตรใกล้ เปิดใช้พลังของอิกเทีย โอ้ย มีพลังแล้ว กินใบมาวิ่ง สู้แดด ไปเลยทุกคน แล้วก็ตอนที่ผมมาที่เนี่ยครับ ผมเจอไอ้นี่ด้วย เยติ จู่ๆมันก็เดินมาหวังกระทืบผมอ่ะ ผมก็ต้องวิ่งหนีจำอ้าวเลยอ่ะ สู้ไม่ไหวครับ เยติตัวใหญ่เบิ้มขนาดนั้น โอ้ยโอ้ยแหลกคอมกาก คอมกากมาก dungeon จ๋าพี่มาแล้วโอ้ยมี skeleton ขวางด้วยครับทุกคน นี่แต่เราแบบเอ้ยแต่ดูนะ skeleton อ่ะมันเป็นปรปักษ์กับพวกตัวอื่นนะครับ เนี่ยดูดิเห็นป่ะ นี่เห็นป่ะมันสู้กันอยู่อ่ะ แล้วก็แบบ เอ้ยมีวาสนาจริงเลยได้เก็บของฟรีโดยไม่ต้องสู้เย้ ได้เศษกระดูกด้วยเศษกระดูกเอาไปคราฟของนะครับโอเควิ่งเข้าดันกันเลย ห้องฝังศพ เตรียมอาวุธให้พร้อมนะทุกคน ดันที่นี่ ไม่เคยมาก่อนครั้งแรกเลย เฮ้ยเห็ดเหลือง ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นสีอื่นนะบางทีมันอาจจะเสียเลยเหลือง โอ้ยเสียงแบบ อันนี้โครงกระดูกน่าจะไอ้พวกของเนี่ยผมจะเว้นไว้ก่อนโอ้ย มองเห็นตั้งแต่ไกลเลยเว้ย ถือโล่รอเลย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไอ้ อ้าว ไอ้ตีไม่เข้าทุกคนตีไม่เข้า โอ้ย โอ้โหโอ้โหหนีก่อน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยออกก่อน <laughs> เฮ้ยไอ้ตีไม่เข้าทุกคนตีไม่เข้า เฮ้ยอะไร เฮ้ยมันคืออะไรวะน่ะเอาหวัดดีหวัดดี เอาแอบหลังต้นไม้ก่อนแป๊บนึง เฮ้ย นี่โอ้ยแหลกแหลกโอ้ บางทีเราอาจจะต้องล่อ skeleton มาทีละตัวนะครับแบบว่าเปิดประตูเอาออกมาตัวนึงแล้วก็ปิดประตู <laughs> ต้องใช้แผนชาวบ้าน ในเมื่อเราหมาหมู่เอ้ยเยติมาโอ้ เอาไอ้นี่มันคือ troll นี่หว่าเห็นตัวมันใหญ่อยู่โซนน้ำแข็งผมก็เรียกว่าเยติไว้ก่อน เข้าเลย ตรงนี้นี่มรสุมจริงๆเลยว่ะ เฮ้ยโครงกระดูกนั่นไง เฮ้ยติดอะไรเนี่ย ว้าว โอ้ยนี่เอาเข้าอยู่นี่หว่า ชึบ โอ้ ชีวิตช่างน่าเศร้านะครับคือ เมื่อเรามาถึงจุดสูงสุดเราก็จะลงไปจุดต่ำสุดอย่างรวดเร็วนี่แหละคือชีวิตครับทุกคน แน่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  โอ้ยเราไม่ได้ มันมี item ประเภทยาป่ะ item ประเภทยา คือ <laughs> เฮ้ยเรามาหวังลง dungeon แต่เราลงปุ๊บตายปั๊บอะไรแบบนี้มันใช่เหรอฮะ มันไม่แมนมันไม่ใช่นะเว้ย ตอนนี้เราก็ไม่มี item ประเภทยานะโอเคงั้นรีบไปกันเถอะ พักสักหน่อยพักทำไมครับผมไม่พักผมจะวิ่งวิ่งทั้งวันทั้งคืนแล้วก็หนี troll ด้วย troll มันตัวใหญ่อะสู้ไม่ไหว โอ้ยยังอยู่อีกเหรอเนี่ย หนีไป อย่ามายุ่งตรงนี้ทางใครทางมัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไฮยา ไฮยาไฮยาไฮยาไฮ เฮ้ยหนีนะจุก จุก confirm มาพี่มีกระบองละกระบองกระสุน ปึ๊บได้ของละ <laughs> โอ้ย โอ้ยลืมเปลี่ยนอาวุธ เฮ้ยไฟเผาได้ด้วยโอเค มา เออเอาดีเอาดี เอาดีเอาดี เอ้ย ไม่คิดเลยว่าจะเผากระดูกได้ นี่เนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้มันกระเด้งทำไมวะ perfect guard ลูกธนู <laughs> perfect guard ลูกธนูเหรอ <laughs> มาดิ สู้บลาสู้บลา โอ้ยอย่างเจ็บ อุ้ยแล้วเอาไฟตีนี่อุ้ย หลอดไฟอ่ะคือคบเพลิงพังเลยอ่ะ เอา โอ้ยแล้วที่นี่เสียงลมมันแรงจังเลยวะเสียงลมมันคำรามเหลือเกิน เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเชียร์กันใหม่นะน้องเชียร์ เห็ดเหลืองไหนดูดิ เห็ดเหลือง สุขภาพ โอ้ยเห็ดเหลืองดีกว่า เบอร์รี่ โอ้ยเห็ดเหลืองมันส่องแสงนี่หว่า เฮ้ยอะไรวะน่ะ ความมืดของโลกใบนี้ครับทุกคนจงระวังตัวความมืด มันกำลังคืบคลาน โอ้ยกระดูกปีศาจ เฮ้ย <laughs> โอ้ย perfect guard ลูกธนูได้จริงด้วย เกมเนี่ยเราสามารถ perfect guard ได้นะคุณผู้ชมคือการ์ดในจังหวะที่สมบูรณ์แบบอ่ะเราจะสามารถทำให้มัน stun ได้นะครับ อาหารก็กินไม่ได้อีกเกมนี้มันเพิ่มเลือดแบบเร็วๆไม่ได้อะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยปิดเลย โอ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะเกิดเรื่อยๆอ่ะ ตายเกิดวนเวียนแบบนี้เหรอโอ้แย่แล้ว แย่แล้วทุกคนงั้นไปที่อื่นก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไอ้นี่มัน ไม่ปลอดภัย นรกอยู่ใกล้แค่เอื้อมจงระวังตัวไว้อนาคินเอ๋ย เสียงกระดูกอีกแล้วอ่ะ โอ้ยตรงนี้มีกระดูกปีศาจอีกแล้วเหรอ ว่านั่นไง คือเราเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมที่จะหลีกเลี่ยงไอ้กระดูกปีศาจเนี่ยทางนี้ อ๋อทางนี้ก็ทางที่เรามานี่หว่า เฮ้ย มันแดชออกมา <laughs> มันตีอะไรวะน่ะอย่าบอกนะว่ามันตีประตูแตกถ้าอย่างนั้นมันจะบุกเข้ามากระทืบเราแบบ non stop เลยเด้ นี่ perfect guard และจิ้มโอ้โห มาขอสำรวจก่อนเลยตรงนี้ เฮ้ยโอ้โห นี่นี่นี่ นี่แน่ perfect guard ปะล่ะครับ กระดูกปีศาจที่ทำอะไรกับมันได้บ้างเนี่ยไฟเผาเหรอ เผาไม่ได้ นี่เหรอเห็ดมหัศจรรย์วะ โอ้ยนี่ได้ อะไรเนี่ยได้รับแก่นไฟ โอ้ยเพลิงผานนรกแตก เก็บของ แก่นไฟเอาไปทำอะไรไม่รู้ถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นเตาเผาก็ได้เดาเอาล้วนๆเท่าที่จำได้ความทรงจำพี่มันสั้นในน้อง ตอนนี้พูดอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ย โอเคโอเค ค่อยๆกระดึ๊บไปทีละนิดแล้วกัน ตรงไหนมีของตรงนั้นมีเราตรงไหนมีเราตรงนั้นก็ต้องมีของเหมือนกันมันคือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเอามาเลย เฮ้ยเจ้าพวกเนรคุณเอ้ย ปิดประตูโอ้ยเจ็บ นี่แหละปิดประตู <laughs> แต่เขาเรียกว่า เปิด attack <laughs> เปิด attack แล้วก็ปิดเอ้ยโอ้ยเทคนิคแบบนี้เทคนิคพระเจ้า กินเห็ดเลยเห็ดพี่นี่กินแล้วมีพลังละ นี่อ้าวไม่ perfect เหรอ เฮ้ย เฮ้ยออกมา2ตัวเลย นี่แหละ ถอยถอยมันมืดมาก โอ้ยถ้าคุณผู้ชมมองไม่เห็นผมขออภัยอย่างสูงนะ เฮ้ยมันก็เกิดบ่อยเกิน โอ้โหปิดประตูกลับบ้านแล้ว คงต้อง say goodbye อันนี้อ่ะเก็บของตอนเนี้ยเราได้ของที่น่าจะเป็นใจความสำคัญของดันมาแล้วครับก็คือแก่นไฟนะ อะไรเนี่ย เซิร์ชลิงเหรอ เอาเป็นว่าเราได้ของที่ต้องการมาแล้วหนึ่งอย่างครับตอนนี้เรายังไม่แข็งแกร่งพอนะขอกลับบ้านไปพักผ่อนก่อน ตอนนี้คุณรู้สึกหนาวมากโอ้โห เอ้า <laughs> ไม่ทำอะไรวะ โอ้ยหนาว จิตใจของฉันมันหนาวเหลือเกิน โอ้ยพี่มาก พี่มากโอ้ยอุ้ยแม่งยังอยู่อีก เฮ้ย เฮ้ย น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่สูงยาวเข่าดีขึ้นมาหน่อย โอ้ยนี่ตอนมืดโอ้ยไล่ตามมาตาฟ้าเชียว นี่มัน blue eye แต่ไม่ใช่ white dragon แป๊บหนึ่งกินอีกได้ไหมโอเคหิวแล้ว โอ้โหไล่ปลาหินไม่ใช่แม่มดโว้ยโอ้ย ไม่ไททันลิงเหรอ เฮ้ยมันไม่ใช่ troll แต่เป็นไททันลิงมันปาก้อนหินใส่ โอ้ยยังไล่มาโอ้ยตาฟ้ามาแต่ไกล ไม่เป็นไรบ้านฉันมีกับดักนะไอ้น้องแน่จริงก็เข้ามาเซ่เดี๋ยวยิงให้พรุนเลย นี่ใช้กระสุนนี้ด้วยกระสุนไม้ <laughs> ไม่ใช่กระสุนเหล็กไม่ใช่กระสุนหินใช้กระสุนไม้เอา เข้ามาเซ่บ้านนี้มีกับดักเหมือนกับบ้านนี้สีเขียวรถคันนี้สีน้ำเงิน บ้านนี้ก็มีกับดักเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่สติกเกอร์เป็นกับดักของจริงจริงจริง เฮ้ยลืมไปเลยว่ะตัวผมไม่ได้ใส่เกราะนี่หว่าใส่เสื้อผ้า คือเราสู้ทั้งที่ไม่ใส่เสื้อผ้ากันเหรอเนี่ย ไม่จริงเนาะ ก็ว่าทำไมตัวมันถึงได้เปราะบางขนาดนั้น ใส่ก่อนเลยโอ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยชิบหายหมูป่าแม่ง ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย <laughs> ไอเราก็กำ <laughs> ลังลำเสื้อผ้าอยู่เลย <laughs> อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินล่าเริงแจ่มใส มาแล้วตอนนี้มีของแล้วแถมเช้าแล้วด้วยไม่กลัวไม่กลัว ตาดีผีไม่กัด เดี๋ยวจะลองสร้างเตาเผาดูแล้วกันนะ part เนี่ยเราไปลง dungeon มาแล้วนิดนึงนะครับแล้วก็สร้างเตาเผาเลยแล้วกันนะแต่เตาเผาใช้อะไรบ้างเนี่ยโอ้ยเรามีกระดูกเยอะเลยนี่หว่ากระดูกทำอะไรได้บ้างวะ เอาไปบดเป็นผงใส่ให้ต้นไม้ป่ะมันจะโตไหม เตาเผาเลยจ้าเตาเผามาเลยจ้าเตาเผา โอ้ยใช้แก่นไฟถึง5อัน และอันนี้โอ้โหอันนี้ก็5อันเหมือนกันเฮ้ยเตาเผาถ่านกับโรงหลอมนี่มันคนละอย่างกันเหรอ โอ้ไม่น่าเชื่อนึกว่ามันอันเดียวกันซะอีก <laughs> แล้วเรามีพอไหมอะ มี3เองอะ โอ้ต้องไปหาเพิ่มเหรอเนี่ย โอ้โด โอ้สร้างแล้วเด้ แต่ว่าเราไปบุก dungeon มา part นี้ก็เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวพอว่างๆเนี่ยผมจะไปฟาร์มแล้วก็มาสร้างเตาเผา part หน้าแล้วกันนะทุกคน คอนเทนต์ทีละอย่างก็พอต่อคลิปอะ อย่าทำเยอะเดี๋ยวไม่มีอะไรให้ทำในอนาคต โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็น Valheim สร้างเตาเผาแล้วก็หลอมแร่แล้วก็สร้างอาวุธที่สร้างมาจากแร่ว้าวแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ย โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมไปแล้วครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย